พี่ลองชิมดูเมื่อกี้ว่ามันบูดหรือเปล่ามันเลยบูดแล้วเนี่ย ไม่
เอ้ยเราเห็นแล้ว
no
กินด้วยกัน
ช
ช
น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาแสดงละครเรื่องพี่สาว VS พี่ชาย
พี่สาว VS พี่ชายจะสนุกขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
เกลลี
เกลลี่ทำอะไรอ่ยู่คะ
พอมาพี่เห็นแล้วค่ะ มานี่ พอเลิกกินได้แล้ว มันหวานพี่เห็นกินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะอ่ะกินน้ำเปล่าบ้าง
ใช่
กินน้ำเปล่าด้วยนะโอเคไหมเดี๋ยวฟันมันจะผุ
ค่ะเปิดให้หน่อยค่ะ
เกลก็กินน้ำเยอะๆนะเราเป็นผู้หญิงเราอยากมีผิวแบบสุขภาพดีมีออร่าผิวชุ่มชื้นอย่างเงี้ยเกลต้องกินน้ำเยอะๆกินขวดนี้หมดแล้วก็กินขวดนี้ต่อเลยก็กินขวดนี้ต่อเลย
ใช่ อืม
ใช่
ใช่กินเลยนะโอเคไหม
กินเยอะ
ได้เดี๋ยวพี่มานะ
เดี๋ยวกินแทนข้าวใช่ไหมคะเนี่ย
ๆไม่คนเราต้องกินน้ำแบบ
แน่นอน ใช่กินน้ำเยอะ
2 ลิตร
แล้วทำไมพวกพี่ไม่กินล่ะคะ
พี่กินมาแล้ว2 ลิตร
ๆเออใช่ใช่ใช่พี่กินแล้ว
ขวดใหญ่เท่านี้
นอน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 ใหญ่มากเลย
ใหญ่เท่านี้เลยกินให้หมดนะกินให้หมดทั้งสองขวดนะห้ามกินลูกอมด้วย
โอ้กินน้ำกินน้ำกินให้หมด
ไปเลย
เอาเกล อันนี้เอาหนัก หลังมืออะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร
ลูกอมใช่ไหม
ไม่
เนี่ยกูจะ
อ้าว
ออกมาก่อน กินลูกอมอยู่นั่นนะเดี๋ยวก็ฟันผุหรอกเอาน้ำนี่ไปกิน
อันนี้มันหวานนะ
กินหวานไปแล้วก็ต้องกินหวานสิอย่าเขย่าเกลโอ๊ย เกลโอ๊ย อย่าเขย่ามันจะ เกลมันจะพุ่ง
เปิดให้หน่อย
คิดการแล้วใช่ไหมคิดการแล้วใช่ไหม
เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย
รู้ทันไอ้หนู วายเขย่าไม่แรงวายเอาไปกิน เฮ้ยเฮ้ย
แกล
ขา
น่ารักไหม
เน่
ว้าวน่ารักมากเลย
พี่ซื้อมาให้
ขอบคุณค่ะ
นี่แล้วพี่ก็ซื้อลิปมาให้ด้วยนะ
แกะใส่เลยแกะใส่เลยเกล
ว้า
ใช่ใส่เลยอาแกเลย
ว
โอ้ย เอ้
สวยมา
ยน่า
โอ้ยน่ารักมาก
ก
มากเลย
เนี่ยใส่อย่างนี้แหละน่ารักมากเลยเนี่ยน้องสาวพี่ต้องน่ารักอย่างนี้แหละ
เกลลี่น้องรัก วันนี้พี่ไปเที่ยวมากับเพื่อนน่ะไม่รู้ว่าเกลจะชอบไหมพี่ซื้อนี่มาฝากเนี่ยนี่เป็นขนมที่มีของเล่นหาไม่ได้นะเกลยุค90โคตรฮิตเลย
พี่หยกอันนี้เนี่ยนะ
ก็อันนี้แหละหุยเมื่อก่อนตอนพี่อยู่เมื่อก่อนนะโอ้โหโคตรฮิตเลย
หนูโตแล้ว
โอ้ตอนพี่อายุเท่าเกลนะพี่แข่งกับเพื่อนว่าใครได้รูปอะไรเลยนะเนี่ย
โอ้โหรูปอะไรเนี่ย
โอ้กว่าพี่จะหาได้โอ้ ไม่อยากจะพูดเล่ามันลำบากสุดๆอ่ะ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย หนูไม่เอาโอเค
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเกลเกลขอมือหน่อยเกล
ไม่
เราเสียเงินฟรีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย จะว่าไปก็สนุกดีนะเนี่ย ไปละ
อุ้ยหนาวจังเลยเข้าหน้าหนาวแล้วนี่นา
อุ้ยเกลลี่อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่เสื้อคลุมไว้
เย้
อากาศหนาวแล้ว
อุ่นเลยหนูก็นั่งหนาวอยู่พอดีเลยพี่ลินรู้ใจหนูจริงๆ
ใช่อยู่แล้วก็พี่เป็นพี่สาวเกลนี่
อ้า
มาเข้าบ้านกันดีกว่า อากาศเริ่มหนาวแล้วนะหิมะจะตกแล้ว
ปะ
หิมะจะตกแล้ว
อุ้ยหนาวจังเลยหน้าหนาวแล้วขนาดมาหลบอยู่ตรงนี้ยังหนาวเลยพี่ออกไปไหนเนี่ยก็ไม่เอาเสื้อผ้ามาให้เราสักที
เกล เห็นบ่นอยู่ตั้งนาน ผีอะไรพี่อยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วพี่นอนหลับอยู่เมื่อกี้
แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็พี่นอนหลับเพิ่งตื่น หนาวอ่ะเอาไปพี่จะได้นอนต่อแล้ว
โอ้ยทำไมพี่ออกไว้คุมให้หนูเนี่ย นอนตรงนี้
มากเลย
มันคือที่วางรองเท้านะเนี่ยคือที่วางรองเท้านะเนี่ย นอนอะไรตรงนี้เนี่ย
กินเยลลี่ไหม
ได้ อร่อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้กินเลยไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้กินเลย
พี่ค่ะหนูขอกินหน่อยค่ะ
จะกินเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่ลินกินไหม เกลลี่ไม่กินเหรอ อ่ะกินด้วยกันชอบ
ช น
แม่ขนมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย บ้าเกลลี่
กินอะไร
ไม่กินมันหมดแล้ว
เอามา
มันหมดแล้ว
มันไม่หมด
มันหมดแล้วเกลบูดแล้วบูดแล้ว
หมูที่ไหน
ก็พี่ลองชิมดูว่าแกว่ามันบูดหรือเปล่ามันเลยบูดแล้วเนี่ย
นี่
ไม่ no
ไอ้หนูเห็นแล้ ว
no
กินด้วย
no.